เรียกยานตะมูบ่ได้กิน ห่อมาเพื่อหมู่หลาย อาหารหลายๆกว่าคน วันนี้เป็นโอกาสดี วันมาฆบูชา วันสำคัญ ในทางพุทธศาสนา เป็นเมื่อ เอานัดกัน ปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระศรีมหาโพธิ์นี่อัญเชิญมาจากวัดต้นโพธิ์ ปราจีนบุรี ได้ นอมานำแล้วก็ได้กิ่ง กิ่งนี่เอามาปักชำไว้กำลังโป่งขึ้นมาเดี๋ยวมาปลูก กิ่งที่ปักชำ กำลังโป่งยอดขึ้นมาเพื่ออัญเชิญมาซึ่งเชื่อกันว่า โพธิ์ต้นนี้เป็นต้นโพธิ์ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ต้นที่แรก เอามาจากประเทศอินเดีย ต้นโพธิ์ต้นนี้อายุ หลายกว่า สองพัน ปี ปลูกไว้ พระเจ้าแผ่นดิน เป็นอัญเชิญมาจากป่าตาลีบุตรมาปลูกไว้ เอามาปลูกแล้วก็ดูแลรักษามาเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้นักวิทยาศาสตร์เขาเอาเครื่องสแกนสแกนลงไป จากพื้นดินลงไปฮอดเงาเดิมเจ็ดศอก แผ่นดินสูงขึ้นเจ็ดศอกแล้ว ตั้งแต่สมัยมันปลูกมา สองพัน กว่าปีมา นี่แหละคือต้นโพธิ์ต้นนี้ เอาก็ได้กิ่งมามาชำไว้ อยู่วัดป่าหนองชาดก็ขึ้นอยู่สองต้น ที่นี่ก็ ขึ้นอยู่คือกัน กิ่งที่เอามาชำไว้ปงคือกัน เราจะได้ปลูกทำพิธีปลูกมื้อนี้ โดย ท่านผู้ว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ ในอำเภอท่าคันโท ทั้งกระนวนนี่ก็บ่ทันรู้จักว่าผู้ใดมาแน่แต่ว่าไอ้ หัวหน้างานนี่ก็ของขอนแก่นที่เป็นผู้รับท่านประชาเตรัตน์ มาเป็นประธานปลูกต้นไม้เพิ่นจะรับมาจากสนามบิน สิมาฮอดประมาณ เกือบเที่ยงแล้วมั้ง ของท่านประชาแต่ว่าของผู้ว่าสิมาก่อนผู้ว่ากาฬสินธุ์ พอเพิ่นมาแล้วเฮามีปัญหาหยังก็คุยเว้ากับเพิ่น บ้านเฮาอยากได้หยัง เพราะว่าบ้านเฮาเนี่ยมาทำมาหากินในเขตของเพิ่น คนขอนแก่นมาทำมาหากินอยู่ในเขตกาฬสินธุ์ บ้านน้ำมูลนี่ขอนแก่นเด้ บ้านน้ำมูลนี่คนขอนแก่นมาทำมาหากินอยู่ในเขตกาฬสินธุ์เพิ่นเฮามีความเดือดร้อนแนวใดแนวเพิ่นมาฮอดบ้านเฮา บอกเพิ่น นั่นน่ะเฮาก็บอกเพิ่นเพราะว่าเฮาอยู่เป็นผู้อยู่ในพื้นที่เฮาสิรู้จักว่าเฮาเดือดร้อนอีหยังเพิ่นอยู่ไกล มันมาสิได้มาดู ผู้ว่าบ่มันว่าสิได้มาดูแต่ในอำเภอก็บ่ได้มาจักเทื่อเห็นบ่ ในอำเภอของไอ้ท่าคันโทน มันอยู่คนละฟากภูเนาะบ่รู้จัก รู้จักว่ามีคนอยู่ที่ ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ของอำเภอท่าคันโทแต่ว่าคนอำเภอกระนวนมาทำมาหากินอยู่ในนี้ เป็นคนขอนแก่น แต่เป็นผู้ว่าขอนแก่นมานำก็สิได้เว้านำเรื่องนี้ล่ะ เพิ่นสิช่วยเหลือเฮาได้จั่งใดเรื่องถนนหนทาง ความเดือดร้อนของบ้านเฮาล่ะอย่างหน้าฝนนี่เคยมา มาจังหันอยู่แถวนี้ หน้าฝนทางมันเข้ามาบ่ได้มาเรียดเปดปาดใกล้ก็มาฮอด ฝนตก ดีแล้วที่มาฮอด เนี่ยเป็นโอกาสดีวันนี้เวลาประมาณบ่าย บ่ายโมงหรือบ่ายโมงกว่าๆเราก็สิเริ่มขึ้นเขา เอารถโฟร์วีลขึ้นได้อยู่โฟร์วีลน่ะขึ้นได้แต่ว่าทางคนย่างขึ้นเพิ่นว่ามันบ่ชันแล้วว่าซั่นเพิ่นแต่งทางใหม่ คนย่างขึ้นไปง่ายๆย่างเล่นไปคราวเดียวก็ฮอด บริเวณที่เป็นลานโพธิ์น่ะ เพิ่นว่าง่ายแต่ว่าท่านได้ลองย่างนำเพิ่นจักเทื่อ ขาลากก็บ่จัก นี่ล่ะ แต่เป็นนิมิตหมายเป็นเครื่องหมายอันดี นี่เว้า ค่อยๆหนึ่งมาไปพากันไปปลูกต้นโพธิ์เด้อ เว้าค่อยๆ พี่น้องก็หลายเติบแล้วหลวงพ่ออู้มันหลายโครงงานประจำปีที่นี่อีกนะ เห็นแต่วันเสาร์วันนี้คนหลาย พี่น้องมาหลาย นี่แหละถ้ามันได้ประกาศก็สิเต็มเดินวัดนี่แล้วอุกอังเพิ่นพุ่นน่ะ อุกอังเต็มเดินวัด มันบ่ได้ประกาศที่ดีเพราะว่าเราก็บ่ได้มั่นใจว่า จังใดแท้ นี่แหละจังน้อย สวยๆจังน้อยท่านผู้ว่าก็สิมาฮอด เฮาก็มีแนวสิเว้าของเพิ่นก็เว้าไปก่อนแต่บ้านแต่เมืองเตรียมคำเว้าไว้เด้อ เตรียมคำเว้าไว้เพิ่นมาหาเฮาแล้ว เฮามีหยังเดือดร้อนเว้านำเพิ่นเลยผู้ว่ากาฬสินธุ์ เมื่อทำมาหากินในเขตของเพิ่นเฮาเดือดร้อนเรื่องใดถนนหนทาง ไปทางมา หรือเรื่องราวอื่นๆที่เฮามีอยู่ในใจก็ เว้านำเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็มาแล้ว มากินข้าวสวยนำเฮาพุ่นล่ะ ตรงนี้มันสวยแล้วเก้าโมงแล้ว หิวพอแห้งแล้วนะ เคยได้ยินนิทานบ่ กองข้าวน้อยฆ่าแม่น่ะ ย้อนมันหิวเด้แม่มันก็บ่สนใจเด้ แอกน้อยฟาดมอนตัวแล้วเพราะว่ามันหิว ความหิวมันเฮ็ดให้สูนแห้ง หมู่อยู่นำกันก็สิสูนคือเว้าโดนแท้คือว่าสูนฝาบาทโคกกันอีกแล้ว นี่นะ เออเพราะฉะนั้นแล้วพอส่ำนี้ล่ะเดี๋ยว หลังจากนั้นเราก็จะมีกิจกรรมคือตั้งต้นผ้าป่าเฮาสิเป็นต้นผ้าป่า เป็นต้นขึ้น นายเพิ่นก็สิพาถวายผ้าป่าแล้วก็จั่งสิขึ้นเขา เป็นสำคัญ นะไปแยกย้ายกันไปกินข้าวรับพรซะก่อนเด้อ มันสวยแล้ว ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขิติขายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จาตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยาเตชะสา ดุขะโลคาพยาเวลาโสกาสัตุจุปัตวา อาเนกันตรายาปิเวนัสสันตุอเสสโต จายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุตวันโนจาโภคังมุทิตยัสวา สัตวาสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังคลังราคันตุสัพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต ไปกินข้าวกันกันได้มันสวย